สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ ccn Channel แนวแนวแนวข่าวโอเค มา อันนี้ ใช้แล้ว มา ยี่สิบเอ็ดนัดเว้ย ลงลงลง ลง เซ็งเลย ตามเมื่อกี้นะอัดไปแล้ว โดนโปรยิงนะครับ ต้องขอแสดงความดีใจต่อตัวเองด้วยนะครับ <laughs> เป็ดเฟ่ โคตรรันทดเลยชีวิต มานะ ขอลงอีกสักตาวะ วันนี้รอบสุดท้าย อืม เนื่องจาก ฝีมือผมเนี่ย ยังมีไม่พอนะฮะขอเข้าเซิร์ฟนี้แล้วกัน แต่ไม่ไปเกิดอุโมงค์จบเลย จบเลย ชีวิต เกิดที่ไหนไม่เกิด ถ้ามันไปเกิดอุโมงค์นะ รู้เลย เดี๋ยวรู้ นะ เมื่อกี้นะสิบแปดนาที ค่าใคร ทาสามสิบนัด แค่เนี้ย ก็ที่ โอ้ ชีวิตมันรันทด ดักไว้ดัก <laughs> มันเป็นจิตวิญญาณนะฮะ คนเจอละ เจอแล้วหนึ่งนะครับ
Schwein, Alter. Auf die Fresse oder was?
ไม่เอาไม่ฆ่า เราคนดีศิวิไลนะฮะ ไม่ฆ่าใคร บาป
Hey, Bambi, what's up?
ไม่ใช่ โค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  โอ้ยจบแล้วแล้วผมไม่ ยิงแต่คนไม่มีของ เอาหลุด โอ้
พี่เหยียบอะไรมา
ฮะ
เหยียบอะไรมา
ไม่ได้ไปไหน
ฮะ
อยู่แต่บ้าน
แล้วเหยียบอะไรมาเนี่ย
เหยียบอะไร
เนี่ย
มันคืออะไร
โอ้
ของตาเปล่า
พี่เดี๋ยว ป้ากับลุงจะเดินทางตอนเช้านะพี่ต้องไปเทนนิสคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าโทรพี่มีวินเบอร์วินไหม